สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวเด็ดแมเนเจอร์กับช่วง
หน้าหนึ่งแน่นอนครับวันนี้เราก็อยู่กัน2คนนะครับคุณกิตินันท์ไม่อยู่พอดีมีธุระนะฮะก็เลยติดภารกิจนิดนึงนะครับวันนี้ก็สวัสดีท่านผู้ชม
หน้าหนึ่งแน่นอนค่ะ ค่ะ ติดภารกิจค่ะ
News One ด้วยนะครับ
ค่ะ
วันนี้เราก็มีข่าวที่น่าสนใจเหมือนเดิมนะฮะเยอะแยะมากมายเลยแต่ก่อนอื่นนี่หน้าหนึ่งเมื่อวานนี้
เหมือนเดิมค่ะ ใครเข้าเป้ากันไปบ้างเริ่มจากใครก่อนดีคะ
หน้า ของผมนะครับก็โอ้โหต้องทุกฉบับแน่นอนครับสำหรับพระราชพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญครับในปีนี้พระโคกินหญ้าพยากรณ์ว่าน้ำท่าบริบูรณ์พอสมควร
ของคุณพี่ม่อนค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะฮะของคุณนินิว
ค่ะ ของนี้นิวเข้าเป้าไป2ข่าวด้วยกันค่ะ ข่าวแรกเป็นการค้ามนุษย์ที่ตำรวจได้ประสานกับทางมาเลเซียค่ะ ตามล่าผู้ต้องหาคนสำคัญ
ครับ
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งเป็นกรณีแผ่นดินไหวรอบ2ที่ประเทศเนปาลค่ะ
ครับก็ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ทั้งสองเรื่องนะฮะ
ค่ะ
มากันที่ข่าววันนี้บ้างดีกว่าครับวันนี้ครับก็มีเรื่องเกี่ยวกับการทำประชามติร่างรัฐธรรมนูญครับที่ยังโอ้โห ยังคงต้องติดตามว่าจะทำหรือไม่ทำนะ
ต้องติดตามมาอย่างต่อเนื่องเลย ค่ะ
ล่าสุดนะครับนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็ระบุว่ายังไม่ได้รับหนังสือจากกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญซึ่งหากได้มาก็ต้องมาคุยกันในคณะรัฐมนตรีอีกครั้ง โดยตอนนี้ตนเนี่ยยังไม่มีความเห็นนะแต่อยากให้รอดูมติของสภาปฏิรูปแห่งชาติที่จะมีการรับร่างหรือไม่เสียก่อนนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ทางด้านรองนายกรัฐมนตรีครับคุณวิษณุเครืองามก็เปิดเผยว่าครม.และคณะรักษาความสงบแห่งชาติเนี่ยเตรียมนัดหารือในประเด็นดังกล่าวนะฮะวันที่ 19 พฤษภาคมนี้ ครับผมก็ต้องจับตาดูว่าตกลงแล้วจะมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญเพื่อทำประชามติหรือไม่นะฮะ
จับตากันเลยทีเดียว ค่ะ ของนี้นิวมาที่คดีทุจริตกันบ้างค่ะ วันนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังค่ะ สมหมายภาษี เปิดเผยว่าที่ประชุมอนุกรรมการขอโทษนะคะ <coughs> ข้าราชการพลเรือนเนี่ยกระทรวงการคลังมีมติไล่ออกข้าราชการกรมสรรพากรที่ถูกย้ายไปอยู่ที่พื้นที่นราธิวาส
อ้าวทำไมล่ะครับ
หลังพบ ว่าคืนภาษีมูลค่าเพิ่มเมื่อปี 2556 ให้แก่กลุ่มบริษัทส่งออกโลหะและก็แร่โลหะเป็นเงิน 3,209 ล้านบาท
อืม
แต่กลับไม่ได้ส่งออกไปจริง
อ
ก็เลยืเป็นเรื่องขึ้นมาทันที
ม ครับผม
หน้าหนึ่งแน่นอนกับข่าวนี้ค่ะ
ของผมก็ยังเป็นเรื่องราวคดีทุจริตอยู่นะครับเกี่ยวกับป่าคราวนี้นะฮะศาลอาญาสั่งจำคุก
ค่ะ
5 ปีน้องชายอดีตอธิบดี DSI ก็คือน้องชายคุณธาริตเพ็งดิตนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ป่าชื่นโครอนเซ่นะฮะหลังพบแอบอ้างเบื้องสูงเนี่ยกว้านซื้อที่ดินในจังหวัดนครราชสีมาเจ้าตัวสารภาพลด โทษนะครับ
ค่ะ
เหลือติดคุก 2 ปีครึ่ง ขณะที่คุณบุญธรรมหรือว่าป่าชื่นเนี่ยยังยืนกรานปฏิเสธสู้คดีอยู่ครับ
ค่ะ
ก็ต้องดูกันไปนะครับ
ค่ะของนี้นิวอีกหนึ่งข่าวค่ะเป็นกรณีการค้ามนุษย์ในภาคใต้ค่ะยังคงตามต่ออย่างต่อเนื่อง
อ๋อ ครับ
วันนี้ค่ะหน่วยคอมมานโดสนธิกำลังทหารเข้าจู่โจมปิดล้อมเกาะปูยูจังหวัดสตูลค่ะ
อืม
ค้นหาหลักฐานบ้านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลปูยู
อืม
และที่อื่นรวม 5 จุดด้วยกัน
อืม
รวมทั้งตามคดีเก่าหมายจับจากอำเภอหาดใหญ่ด้วยนะคะ
โอ้โห
เรื่องนี้เรื่องใหญ่ค่ะขณะที่จังหวัดสงขลาค่ะผู้ต้องหาเครือข่ายค้ามนุษย์จังหวัดสตูลโกชัยสุริยาอาหมัดค่ะมอบตัวเพิ่มอีก1คน
เออ ครับ
รวมตอนนี้เป็น 26 คนแล้วนะคะคุณพี่ม่อนขณะที่ตำรวจเนี่ยยึดทรัพย์ใน
อืม
3 จังหวัดรวมกว่า 200 ล้านบาทเลยทีเดียว
โอ้เยอะมากเลยนะครับ
คดีนี้ยังต้องจับตากันอย่างต่อเนื่องกันเลย
อ้าววันนี้เนี่ยเรามีแต่เรื่องคดีความนะครับปิดท้ายกันเป็นคดีทุจริตเกี่ยวกับกรุงเทพมหานครครับ
ค่ะ อืม อ๋อค่ะ
เมื่อศาลอาญาพิพากษายกฟ้องอดีตผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครคุณพิจิตรรัตนกุลนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็อดีตปลัดกรุงเทพมหานครครับคุณประเสริฐสมาลาภาและทีมที่ปรึกษาครับในคดีจัดซื้อที่ดินเพื่อจอดรถขยะย่านบางซื่อเมื่อปี
อืม ค่ะ
2540 นะฮะแพงเกินจริง โดยชี้ว่าเป็นการสานต่อโครงการของอดีตผู้ว่าร้อยเอกกฤษดาอรุณวงศ์ณอยุธยาครับและการจัดซื้อก็ไม่ขัดต่อกฎหมายขณะที่อดีตเลขาผู้ว่าถูกจำคุก
อืมค่ะ
8 ปีครับ
โอ้โห
ส่วนอดีตผอ.เขตบางซื่อเนี่ยถูกจำคุก
อ๋อ
10 ปีหลังพบรับทรัพย์สินและก็ใช้อำนาจโดยมิชอบ
อืม อืม
นะฮะก็ถือว่าเป็นบทเรียนสำหรับผู้ที่ กระทำการที่
อืม
ไม่ค่อยถูกค่อยควรสักเท่าไหร่นะครับ
ไม่ค่อยถูกค่อยควรเท่าไหร่นะคะ
ครับ
ส่วนช่วงต่อไปจะมีอะไรน่าสนใจนั้นพักสักครู่หนึ่งค่ะ